สู้ไปนำกันเด้อค่ะ ไลฟ์สดพ้อหมู่น้ำตาพรังพรูสงสารจับใจ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด แม้ร่างกายจิตใจอ่อนล้า ไม่ถึงสักที ฝั่งฝันนี้เริ่มท้อแล้วนา อยากบอกเพื่อนๆเด้ว่าเบื้องหลังนั้นนะ น้ำตาท่วมจอ บ่ต้องเป็นห่วง เพื่อนๆนอกจอให้กำลังใจ ถ้าเจ้าบ่มีไผ มือถือนั่นไง เพื่อนเรายังรอ สู้ไปนำกัน ไปด้วยฝันเส้นทางที่รอ แค่เจ้านั้นบ่คิดท้อ เพื่อนๆนอกจอ คอยเธออยู่เด้อ สู้ไปนำกันต้องมีสักวันสิเป็นของเฮา มื้อนี้มันเป็นของเขา แต่เฮาก็ปรารถนา มื้อหน้าสู้ใหม่ บ่ต้องย้านไผเขาสิมาว่า สู้ไปเพื่อวันข้างหน้า สร้างสรรค์ผลงาน สู่ดาวสร้างเงิน บ่ต้องเป็นห่วง เพื่อนๆนอกจอให้กำลังใจ ถ้าเจ้าบ่มีไผ มือถือนั่นไง เพื่อนเรายังรอ สู้ไปนำกัน ไปด้วยฝันเส้นทางที่รอ แค่เจ้านั้นบ่คิดท้อ เพื่อนๆนอกจอ คอยเธออยู่เด้อ สู้ไปนำกันต้องมีสักวันสิเป็นของเฮา มื้อนี้เป็นของเขา แต่เฮาก็ปรารถนา มื้อหน้าสู้ใหม่ บ่ต้องย้านไผเขาสิมาว่า สู้ไปในวันข้างหน้า สร้างสรรค์ผลงาน สู่ดาวสร้างเงิน สู้จ้า